แม่จ๋าซื้อช็อกโกแลตให้ผมหน่อยสิ แล้วใครส่งเสียงดังกันนะนี่มันเพิ่งบ่ายสองเอง เดี๋ยวก่อนนะในที่สุดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมาถึงแล้วนั่นหมายความว่าช่วงเวลาแห่งการแกล้งน้องสาวในวันฮาโลวีนที่น่าขนลุกได้เริ่มขึ้นแล้ว และสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือผีที่ทำมาจากลูกโป่งกับผ้าสีขาว และอย่าลืมใบหน้าน่ากลัวน่ากลัวด้วยนะ บู เป็นไงล่ะ น่ากลัวปะ งั้นก็ไปกันต่อเลยต้องย่องไปเงียบๆ บูนี่น้องสาวของฉันกำลังหลับฝันดีอยู่เลยงั้นเราไปแขวนผีไว้เหนือหัวของเธอกัน มันเป็นสิ่งแรกเธอจะได้เห็นเมื่อลืมตาขึ้นมา จากนั้นเธอต้องตกตะลึงกับมือของตัวเอง เพราะมันคือถุงมือมือยักษ์ที่น่าขนลุก เธอ จากนั้นเธอจะลุกไปหาฉัน แต่เธอจะไปไหนได้ไม่ไกลเพราะมีลูกกวาดกลมๆอยู่ใต้เท้าของเธอ ต่อไปเป็นส่วนที่เจ๋งที่สุดสลามสีเขียวในจาน เธอจะล้มลงและเอาหน้าลงไปด้วยนี่มันต้องตลกมากแน่ๆ และนี่คือขั้นตอนสุดท้าย กระดาษกำแพงอิฐ ตอนนี้ไปแอบดูกันและคอยหัวเราะด้วย อ๋อช่างเป็นเช้าที่สงบสุขจังแม่จ๋านี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันเนี่ย หรือว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอ๋อมันก็แค่ถุงมือ อ๋อ มันต้องเป็นเบนแน่ๆฉันจะล้ม เออหวังว่าจะไม่ใช่น้ำมูกนะพอกันทีเบนตอนนี้พี่ต้องนอนฉันจัดการ อะไรกันเนี่ย มันเคยมีประตูนี่นะ อ๋อมันก็แค่วอลเปเปอร์ อรุณสวัสดิ์น้องสาวสุขสันต์วันฮาโลวีนนะฮะทำไมเธอตื่นมาไม่อารมณ์ดีอะ เป็นรายการที่เจ๋งจังเลยและสายตาไม่ได้ด้วยเราต้องหาอะไรกินเป็นอาหารเช้า โอ้นม และเราก็ต้องการซีเรียลเป็นอาหารเช้าด้วย เยี่ยมมากตอนนี้น้องสาวเจนกำลังอินกับรายการมากจนฉันอดไม่ได้ที่จะแกล้งเธอ เทซีเรียลหวานๆลงในชามของฉันให้หมดแต่สำหรับน้องสาวของฉันมีสิ่งน่าสนใจมากกว่านั้น หนอนที่น่าขยะแขยง ตอนนี้เราเทหนอนลงไปในกล่องซีเรียลที่ว่างเปล่า แล้วก็เอาไปให้เจนลอง หวังว่าเธอจะชอบอาหารเช้าแบบนี้นะ เพียงเท่านี้ก็เอาไปเสิร์ฟได้เอ้น้องสาวฉันเตรียมอาหารไว้ให้เธอด้วยนะอาหารเช้านะแล้วข้าวนี่ถ้วยนมแล้วก็ซีเรียลไม่ลืมช้อนด้วยนะกินให้อร่อยอะ โอ้น่ารักจังเลยพี่ชายขอบคุณนะฉันกำลังเพลินกับรายการนี้ ฉันดูมาตั้งแต่เช้าแล้วยังหยุดไม่ได้เลย และยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยพี่รู้ว่าฉันชอบซีเรียลกับนม อ๋อดูเหมือนว่าฉันจะหิวมากๆกลิ่นหอมดีจังเลย เออน่าขยะแขยงอะ เบนเฮ้อเธอกินหนอนเป็นอาหารเช้าฉันต้องเรียกเธอว่าคนรักหนอน ฉันนึกถึงไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้ว่าจะแกล้งพี่ยังไงดีมาทำโต๊ะปลอมกันเราใช้ผ้าปูสีดำมีรูสำหรับหน้าด้วยนะ จากนั้นก็วางป๊อปคอร์นไว้ด้านบน และแต่งหน้าผีน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้เราก็ไปหลอกได้ โอ้ว้าวป๊อปคอร์นเต็มถังเลยอะเจ๋งเลย ทีนี้มากินขนมพร้อมดูวิดีโอเจ๋งๆไปดีกว่าเฮ้อตลกจังเลย ทั้งหมดนี้มันดูน่าสงสัย แต่ป๊อปคอร์นก็ดูน่าอร่อยอยู่ดี โอ้ย ฉันโดนปีศาจกัดนิ้ว ฉันเป็นปีศาจป๊อปคอร์น เธอไม่สามารถกินป๊อปคอร์นของฉันได้ อย่ากินฉันนะ ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆมาแกล้งน้องสาวได้อีกแล้ว ฉันเพิ่งได้มือปลอมมา และเจกำลังตกแต่งห้องสำหรับฮาโลวีนด้วย มันต้องตลกแน่นอนที่ฉันบังเอิญเจาะมือตัวเอง เฮ้อ เราแค่ต้องใส่มือปลอม แบบนี้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ไปช่วยน้องสาวของฉันได้ เจน เธอทำอะไรอยู่อะให้ฉันช่วยนะ ฉันเอาเครื่องมือมาด้วยอะ ตอนนี้ฉันเจาะรูที่ผนัง จากนั้นก็ตอกตะปู โอ้ยฉันรู้สึกคันจมูกอะ โอ้ไม่นะ มือฉัน ฉันเจาะมือตัวเอง แม่จ๋า นี่มันมือของเบน มันคือมือปลอม พี่แกล้งเก่งเกินไปแล้วนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะแกล้งเขาด้วยสมองเทียม ตอนนี้ฉันต้องการผ้าพันแผลเปื้อนเลือด เพราะงั้นใส่เลือดเทียมลงไปแล้วก็จุ่มผ้าพันแผล แล้วเราก็ซ่อนทุกอย่างไว้ใต้วิก ตอนนี้ก็ไปหลอกได้แล้ว ทำไมเวนส์เดย์ถึงหยิบมีดออกมาแม่จ๋าดูหนังสยองขวัญตอนกลางคืนไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยแล้วจะเกิดอะไรต่อไป โอ้เจนมาดูหนังกับฉันเหรอ มันฝรั่งทอดสุดโปรด อะไร ไม่อยากแบ่งฉันเหรอ งั้นฉันจะดึงผมเธออย่างเด็กตะกะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนสมองของเธอมันเปิดออกมา แม่จ๋าจะไปเรียกแม่ แล้วเข้าวิ่งเลยพี่ชาย และฉันก็ได้ไอเดียใหม่ที่จะแกล้งเบนพี่ชายของฉัน ตอนนี้ฉันจะแกะสลักหน้าตาน่ากลัวจากฟักทอง มันต้องทำให้เขากลัวแน่นอน นี่จะเป็นตา จากนั้น ก็ปาก เยี่ยมมาก ใส่เทียนเข้าไปข้างในก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ สัตว์ประหลาดฟักทองของเราต้องไปอยู่ใต้เตียงของเบน ยิ่งอยู่ในความมืดใบหน้านั้นยิ่งดูน่ากลัวขึ้น แต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ เราต้องทิ้งรอยเท้าเปื้อนเลือดไว้ด้วย เหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงของเขา และตอนนี้ เราต้องหนีแล้ว ก่อนที่เบนจะมา เพลงโปรดของฉันกำลังเล่นพอดีเลย ใช่แล้ว นี่คือท่อนที่ฉันชอบมากที่สุดยู เฮ้ย นี่รอยอะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงเดินไปใต้เตียงของฉันน่ะ ฉันกลัว ใครอยู่ใต้เตียงกัน แม่จ๋าพระเจ้ามีสัตว์ประหลาดใต้เตียง มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะเธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้ แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว เมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อ ใช่ น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็ง แต่แบบนี้ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิ หักสิ ช็อกโกแลตโง่ เจน ช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากถูกฉันกินนะ มันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะฉันลองเลียแล้วกัน อืม อร่อยจัง เธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้ มันดูดีกว่าว่าเธอจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจัง ส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่งโอ้โห มันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้ มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลย ฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอ เจ๋งจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลย ขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ
Awesome!
โอ๊ะโทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็ง แย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีกทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะฉันแล้วๆต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นได้ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะอะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าของอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในลูกโซ่งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันต้องชนะแน่นอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆจุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืมอร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะเจ็บจังเลยโอ๊ยโอ๊ยไม่นะฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจนเจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่ารู้ไหมว่าฉันทำอะไรหากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลยเธอต้องการอะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่เห็นไหมล่ะนักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อยโอ้ยร้อนต้องเป่าสักหน่อยตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่น หวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลยมาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหนอร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะ แถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อนตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้วเลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อยเจ๋งจังเลยตอนนี้มาลองกัน อ๋ออ๋อมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อยแล้วก็ลองอืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ โอ้เย้มา